เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEWPRESSION ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับติดตั้งโปรแกรมที่มีชื่อว่า LDPlayer นะครับ เอาไว้สำหรับเล่นเกม Android บน พี ซี นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยจะเอามาติดตั้งนะครับ แล้วก็เล่นเกม Marvel Future Revolution นะครับ ซึ่งก็ได้หาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้ในเบื้องต้นแล้ว แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อ ระหว่างจอย PS4 นะครับ ก็สามารถใช้งานเล่นได้นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำถึงวิธีการติดตั้ง นะครับ ตัวโปรแกรมแล้วก็การ config ตัวจอยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของ แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต นะครับ หรืออาจจะพิมพ์จากใน Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ หรือผมจะทิ้งไว้ในใต้ description นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดลิงก์กันได้เลยนะครับ มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่เวอร์ชันหกสิบสี่ บิตนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไปใช้เวอร์ชันสามสิบสอง บิตเนี่ย เราอาจจะใช้ตัวเล่นเกมตัว Marvel Future Revolution ไม่ได้ นะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ คุณผู้ชมก็ดูว่าตัวเครื่องของตัวเองนั้นสามารถที่จะ ใช้งาน System หกสิบสี่ บิตได้หรือเปล่านะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าให้ให้ Windows ที่คุณผู้ชมใช้นะครับ เป็น Windows หกสิบสี่ บิตเนาะ โอเค นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตกันเลยนะครับ กดคลิกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอในช่วงของการดาวน์โหลดรอสักครู่นะครับ เอาละครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Open File ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เบราว์เซอร์นะครับ Microsoft Edge นะครับ ในขั้นตอนถัดไปครับ เราก็มาดูว่า ก็จะมี Pop up นะครับ ให้เราติดตั้งขึ้นมา เดี๋ยวผมลองจะลอง การติดตั้งแบบกำหนดเองนะครับ อันนี้ผมจะติดตั้งไปที่ Drive D นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะติดตั้งได้ C ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า โอเค ติดตั้งเลยครับ ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่ความเร็วคอมพิวเตอร์ของ ของคุณผู้ชมนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เอาละครับ ในขั้นตอนของการติดตั้งก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ตัวโปรแกรมกันนะครับ แล้วก็กดลองตอนนี้เลยนะครับ เพื่อให้โปรแกรมมันเปิดขึ้นมา โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล็อกอินเจ้าตัว Google Play กันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้งาน Play Store กันนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาในแอปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ System App นะครับ แล้วก็กดไปที่ Play Store นะครับ เมื่อกดไปที่ Play Store แล้วนะครับ ก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราล็อกลงชื่อนะครับ เข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Username Gmail แล้วก็ Password ให้เรียบร้อยครับผม เมื่อเราลงลงชื่อเข้าสู่ Play Store เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเกมที่เราสนใจได้เลย ในที่นี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มโหลดตัวเกมนะครับ Marvel Future Revolution นะครับ อันนี้พิมพ์ปุ๊บก็ขึ้นมาเลย แล้วก็กดคลิกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็กดติดตั้งได้เลยครับผมทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมกันนะครับ ก็รอสักครู่ครับเอาละครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็กดเล่นได้เลยนะครับในตอนนี้นะครับผมก็เสียบจอย PlayStation สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราได้ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นตัวสีฟ้านะครับ เขาบอกว่าเชื่อมต่อแป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ที่เป็น controller นะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมแล้วนะฮะก็ในเจ้าตัวโปรแกรม LDPlayer นะครับ ในส่วนของการ Connect เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับ เวลาในการเข้าใช้งานเซิร์ฟเวอร์ในตอนแรกนะครับนี่ก็เป็น intro ในการเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามตัวนี้ไปเลยในขั้นตอนนี้เราก็จะต้องดาวน์โหลดนะครับ patch ทั้งหมดนะครับโอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลด patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่เกมกันเลยนะฮะเอาละครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ สำหรับใครที่มีบัญชีในตัวของ Marvel Revolution แล้วนะครับ ก็ผมก็จะเรียกข้อมูลเดิมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็สมัครนะครับ ในขั้นตอนของการสมัครนะครับ ผมจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะข้ามไปในส่วนของการเข้าเกมไปเลยแล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ มี ไอ ดี นะครับ ก็ไปสมัครนะครับ แล้วก็มาทำตามขั้นตอนนี้ต่อไปนะครับ ปัจจุบันนะครับผมใช้ เซิร์ฟเวอร์ Titan แปด อยู่นะครับ ที่ที่สมัครเข้าไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่หน้าจอเลยครับผม เอาละครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ อาจจะต้องไปในพื้นที่ <coughs> ที่ มี monster อยู่นะครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เราก็จะมาที่ตัว ควบคุมด้วยคีย์บอร์ดเปิดใช้งานนะครับ แล้วเราก็ไปที่รูปจอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากัน นะครับผม โอเค ตัวเลื่อนควบคุมจอยสติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะไปที่เอาไปไว้ที่ตรงหน้าจอทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้ขยับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับคุณผู้ชมครับ โอเค ในส่วนของ การควบคุมรอบทิศทางนะครับ เราจะใช้เป็น controller ขวานะครับ หรือตัวหมุน ที่เป็นอนาล็อกขวานะครับ เราก็จะตั้งไว้ตรงกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวในลำดับถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าตัว จอยปกตินะครับ อันนี้คือโจมตีปกตินะครับ เราจะตั้งค่าอยู่ ผมจะตั้งค่าอยู่ที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็กดไปนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมถนัด X ก็กดไปนะฮะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าแบบอิสระนะครับ ว่า เราจะตั้งค่าแบบไหนจึงจะถนัดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองตั้งค่าดูเนาะ ผมจะใช้ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ skill ที่สองเป็น O นะครับ skill ที่สามเป็น X นะครับ แล้วก็ skill ที่สี่เป็น เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ skill ที่ สุดท้ายนะครับ ผมเป็น อาร์ สอง นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อชาร์จ Ultimate นะครับ ผมจะให้ผมจะใช้กดเป็น อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง พร้อมกัน นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ อยากจะกด ในส่วนของตัว quest นะครับ เราก็สามารถที่จะกด ตรงที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ผมจะใช้เป็นปุ่ม Start นะครับ หรือว่า Option นะครับ โอเค เบื้องต้นเดี๋ยวผมตั้งค่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะหมุนกันครับ Control เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะ Control ตัวละครได้แล้ว แล้วก็หมุนหน้าหมุนหน้าจอโดยใช้อนาล็อกขวานะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเต็มจอหน่อย นี่อาจจะกระตุกหน่อยนะคุณผู้ชมครับ นะกดปึ๊บปึ๊บ นะเราก็สามารถ ใช้จอยเล่นได้แล้วนะครับ ดูจอครับ อาจจะกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่าผมจำลอง เจ้าตัวนี้ไว้ที่ สี่ สี่กิกนะครับสำหรับใครที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ที่แรงนะครับก็สามารถปรับ คุณสมบัติให้แรงขึ้นได้นะครับหรือว่าจะไป ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าในตัวเกมนะครับว่าเราจะตั้งคุณภาพของกราฟิก ให้ต่ำลงก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะก็ไปตั้งค่ากันดูแล้วกันแต่ในส่วนของการใช้จอย จอย PS สี่ นะครับก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของการตั้งค่าเนาะเดี๋ยวเรากด เอฟ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง อ๋อขออภัยครับผมลืมต่อคีย์บอร์ดนะฮะ ก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะลองตั้งค่า จอย PS4 หรือ PS สี่ นะครับในในเกม Marvel Revolution Revolution Future นะครับก็ไปตั้งค่ากันดูได้ก็มีขั้นตอนก็มีประมาณนี้ครับไม่ยากครับผม โอเคครับ ขอสนุกกับการเล่นเกมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ